iPhone หายทำยังไงดี กับ สาม วิธีตามหา iPhone ของคุณ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ เมื่อ iPhone ของเราที่ใช้งานทุกวันดันหายหรือตกหล่น เราจะมีวิธีตามหา iPhone ของเราได้ยังไง วันนี้เรารวมมาให้ สาม วิธีค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ตามหา iPhone จากเว็บไซต์ iCloud slash find โดยเข้าไปล็อกอิน iCloud ของเราในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ
แล้วเลือกอุปกรณ์ iPhone ของเรา จากนั้นกดระบุสูญหาย แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ โหมดสูญหายจะล็อก iPhone เครื่องนี้และเปิดโอกาสให้ฝากหมายเลขโทรศัพท์และข้อความไว้สำหรับผู้ที่พบเห็นอุปกรณ์
วิธีที่ สอง ตามหา iPhone จากแอปพลิเคชัน Find My หรือการค้นหาของฉันบนอุปกรณ์ Apple เครื่องอื่น โดยกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Find My นะคะ แล้วกดที่อุปกรณ์ แต่เพื่อนๆอย่าลืมที่จะเปิด Find My ของตัวเองด้วยนะคะ โดยวิธีการเปิด Find My ของตนเอง กดเข้าไปที่การตั้งค่า กด iCloud กดการค้นหาของฉัน กดค้นหา iPhone ของฉัน ดูตรงคำว่าส่งตำแหน่งที่ตั้งล่าสุด แล้วกดเปิดค่ะ วิธีที่ สาม ตามหา iPhone จาก Apple Watch สำหรับคนที่มี Apple Watch นะคะ ให้เปิดศูนย์ควบคุม จากนั้นแตะเพื่อเล่นเสียงบน iPhone หรือกดปุ่มค้างไว้เพื่อกระพริบไฟฉายของ iPhone เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะรู้พิกัดเบื้องต้นของ iPhone เราแล้วค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Bugaboo.TV ค่ะ